อาจารย์ลักษณ์บอกในไลฟ์ลูกค้าซื้อพระพี่ไปแล้วคืนไม่ได้ไม่รับคืนเขาบอกว่าซื้อแล้วแท้ทำไมไม่รับคืนอ๋อไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่ว่าคุณตกลงกับลูกค้าแบบไหนนะครับเช่นผมบอกเลยว่าเอาอยากได้คืนไหมอยากได้แบบค้ำประกันเหมือนแบบสากลไหม ถ้าเหมือนแบบสากลผมต้องขายแบบสากลนะเออผมไม่ขายราคานี้นะถ้าอยากได้แบบสากลโอเคคุณอยากได้แบบสากลค้ำประกันแบบสากลผมก็ขอรับประกันแบบสากลเหมือนโทนบางแคหักขั้นต่ำสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผมขอปล่อยพระองค์นี้หกหกแสน อ่าหกแสนคุณจ่ายมาดิหกแสนสมมติคุณไปไม่สบายใจนอนฝันไม่ดีเหมือนอาจารย์ลักษณ์ว่าคุณก็มาคืนผม ผมก็หักหกหมื่นไอ้นี่คือหลักสากลผมก็เล่นเหมือนสากลไงอ้าวคุณบอกว่าต้องคืนเหมือนสากลอะไรเหมือนสากลเพราะฉะนั้นผมต้องขายเหมือนสากลดิถูกไหมแต่ไอ้นี่ผมขายหกหมื่นนี่คือราคาที่ผมว่าเฮ้ยโอเคราคาหกหมื่นนี่คือคุณต้องศึกษาด้วยแล้วผมบอกว่านี่เปลี่ยนแปลงทางกายภาพโอเคถูกต้องหรือคุณไม่พอใจคุณอยากได้แบบสากลผมก็ขายแบบสากลได้เพราะนั้นมันไม่ยากเลยมันเข้าใจยากไหมไม่ยากก็ผมแล้วไม่ยากมันอยู่ที่ว่าเออถ้าลูกค้าบอกเฮ้ยพี่เอาอย่างนี้ผมเอาหกแสนดีกว่า เอาหกแสนเดี๋ยวคุณไม่สบายใจไปสามวันคุณเอามาคืนนะหักสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนโทนบางแคเป๊ะแต่โทนบางแคบางทีหักถึงสามสิบถูกไหม จบแล้วคุณไปปุ๊บนอนไม่สบายใจแต่ถ้าคุณบอกเฮ้ยพี่ผมไม่มีตังค์เว้ย ผมขอหกหมื่นแล้วกันเอาหกหมื่นคุณต้องเข้าใจนะว่าราคานี้ผมไม่ขายราคาสากลและผมไม่ รับคืน คือใน ในในเฟซของพระหลุดจำนำเนี่ยเฟซของพระหลุดจำนำจะบอกเสมอว่าถ้าคุณอยากซื้อซื้อราคาคืนได้ผมบอกเลยได้ แต่ผมขอขายราคาสากลนะเช่นสมเด็จจากอ่าหกหมื่นผมจะบอกว่าผมจะขายหกแสนหกแสนเสร็จปั๊บถ้าคุณไม่สบายใจหรือคุณจะเอามาคืนผมก็ขอหักเหมือนสากลเหมือนโทนบางแคสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือผมหักหกหมื่นถูกไหมหกหมื่นก็ก็เป็นราคาเท่ากับที่พระผมปล่อยหกหมื่นแต่ผมไม่ไม่รับคืนไงแต่ถ้าคุณราคาที่ผมว่าหกแสน คุณเอาผ้ามาคืน คุณก็เสียหกหมื่นแต่คุณไม่ได้พระ กับผมปล่อยหกหมื่น คุณไม่เอามาคืน คุณได้พระไป เพราะนั้นผมเลยบอกให้เลือกนะ เลือกเลือกเอา ไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องคืนไม่คืนมันจะกลายเป็นพระแท้ไม่แท้นะไม่ใช่นะครับแต่ถ้าพวกคุณจะคืนคุณเอามาฝากผมแล้วผมหาลูกค้าปล่อยต่อได้ก็เหมือนทุกวันนี้ผมทำไง ถูกไหม ถูกไหมเพราะนี่มันคือง่ายๆมันไม่ มันไม่ใช่อะไรที่แบบเฮ้ยเนี่ยถามดูแต่ผมคือลูกค้าผมเนี่ยเขาบอกเฮ้ยไม่อยากไปยุ่งไม่อยากไปนู่นนี่นั่นผมอยากอยู่เงียบๆบางคนนู่นนั่นเขาก็เคยไปเช่าพระเซียนใหญ่อยู่เขาก็ไม่อยากมีปัญหา เข้าใจไหมเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่อยากออกตัวไหนผมรับเช่านี้โอเคโอเคผมสบายใจละคือเราไม่ได้ไปเช่าองค์หนึ่งสี่ห้าแสนมาเช่าพี่สี่หมื่นห้าหมื่นเออโอเคผมเก็บสบายใจพอถือว่าเฮ้ยผมจะออกปุ๊บ เออพี่ยังมีลูกค้าใหม่มารองรับอ่า ผมได้ได้พี่ไปสี่สี่หมื่นอ่าพี่มาปล่อยให้ผมห้าหมื่นห้าอ่าพี่ไปห้าพันผมหมื่นอะไรเงี้ยก็แบ่งกันก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะฉะนั้นนี่เล่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเพราะทีมงานพระหลุดทำนำก่อนจะทำอะไรมาเนี่ยเขาจะเขียนเป็นแผนต้นไม้ไว้อยู่แล้ว ถ้าคนเรียนปริญญาโทไอ้โลแผนต้นไม้คืออะไรวะนู่นนั่นเขามีหมดแล้ว เขาสกัดดาวรุ่งให้หมดแล้ว เพราะนั้นไอ้สิ่งที่สมาคมจะมาเล่นผมเนี่ยมันยาก เห็นหน้าเฟซผมไหมผมจะขึ้นเลย ไม่มั่นใจอย่าเช่าไป เนี่ยงั้นทางกฎหมายเล่นผมไม่ได้แหละถูกไหม แต่ถ้าพวกคุณจะขายคืนพวกคุณจะเอ้ยคุณไม่สบายใจคุณเออมาฝากฝากผมแต่ใช้เวลาหน่อยนะเพราะผมมีลูกค้าหมุนแต่เหมือนที่ผมบอกไงเช่นผมได้พระมาจากพวกคุณมาสองสามองค์สี่องค์ห้าองค์หลายคนอ่ะเป็นสิบองค์ผมก็ต้องลูกค้าอยากได้โอ้ยองค์สามหมื่นนะพี่ผมก็เอาสิบองค์นี้ส่งให้ลูกค้าเอ้ยพี่คัดเอาจะเอาลงไหน ถูกไหมพอเขาได้ปุ๊บอ่าสามหมื่นอ่ามึงเอาคืนไปมึงเช่ากูมาเท่าไหร่ อ่ากูหักเปอร์เซ็นต์หน่อยนึงอ่ากูหักนิดนึงนิดนึงอ่าถ้าถ้าเป็นคนเช่าโดยตรงไม่ใช่คนที่มาฝากนะถ้าคนฝากผมหักสี่สิบแต่ถ้าคนที่เช่าพระไป นะครับเช่าพระผมไปแล้วจะมามาคืนเนี่ยผมหักไม่เยอะ นะครับถือว่าเป็นเป็นการช่วยเหลือกันไปเพราะพระหมุนหน้าได้อยู่แล้ว นะก็เหมือนอาจารย์แล้วบอกไง เอ้ยพระคืนมาก็มีลูกค้าอยู่เขาก็รอซื้ออยู่แล้วจะรัก เออแต่ผมไม่ไปขายอย่างคนนะมันขายโอ้เป็นล้านเช่ามันโอ้ยมันไม่เอาผมไม่เอาอย่างนั้น นะครับ step คุณกับ step ผมนะมันคนละเกรดกันผมบอกเลย